สวัสดีครับ ลูกศิษย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัยที่รักทุกท่าน วันนี้วันไหว้ครูได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่ง พิธีไหว้ครูในปีนี้อาจจะเป็นพิธีไหว้ครูที่ใช้ในลักษณะของการสื่อสารแบบออนไลน์ แต่ยังไงก็แล้วแต่พิธีไหว้ครูถือว่าเป็นพิธีที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล เป็นพิธีที่ลูกศิษย์ทั้งหลายได้แสดงมุทิตาจิตต่อครูบาอาจารย์ ผู้ที่จะอบรมสั่งสอนให้วิชาความรู้กับลูกศิษย์ทุกคน ในพิธีไหว้ครูจะมีองค์ประกอบอยู่หลายองค์ประกอบด้วยกัน แต่ก็จะมีสิ่งที่มีความหมายสำหรับลูกศิษย์ทุกคนที่ควรจะรับรู้ องค์ประกอบที่ใช้ในการไหว้ครูนอกเหนือจากธูปเทียน ก็ยังมีวัสดุอื่นๆที่สื่อถึงความหมายของพิธีไหว้ครู องค์ประกอบที่หนึ่งประกอบด้วยหญ้าแพรก หญ้าแพรกแสดงถึงความทนต่อการเหยียบย่ำ นั่นก็หมายถึงว่าลูกศิษย์ทั้งหลายก็ทนต่อการอบรมให้ความรู้จากครูบาอาจารย์ อันที่สองเป็นดอกมะเขือ ดอกมะเขือสื่อความหมายในเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตน ลูกศิษย์จะเห็นได้ว่าดอกมะเขือจะคว่ำอยู่ตลอดเวลา แสดงถึงลูกศิษย์ที่รักทุกคนให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน องค์ประกอบอันที่สาม ดอกเข็ม ดอกเข็มเปรียบเสมือนให้ลูกศิษย์ทุกคนได้มีความเฉลียวฉลาดในวิชาความรู้ที่ได้รับจากครูบาอาจารย์ องค์ประกอบสุดท้ายคือข้าวตอก ซึ่งสื่อความหมายถึงลูกศิษย์ที่ได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์แล้ว มีความรู้ที่แตกฉานในความรู้ที่ได้รับ ในพิธีไหว้ครูในวันนี้ก็ขออวยพรให้ลูกศิษย์ทุกคนได้มีความรู้เฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความรู้ที่แตกฉาน สามารถที่จะสำเร็จการศึกษาออกไปเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ เป็นคนที่ออกไปรับใช้สังคมเพื่อเป็นประโยชน์กับประเทศชาติต่อไป